หลังจากหางไม้พี่น้องเลย เมื่อยามแดงผู้แต่ละคนหา ป้าไผ่กับเมื่อแต่ให้แต่หน้าพี่น้องเลยมื่นก็เป็นมือวันตลาดนัดเนาะไผ่ก็เอาของค้าของขายเมื่อผู้ไง แต่ละคนพี่น้องเลยเป็นสายมาอยู่ สะดวงกาหามาแต่ลงพี่น้องเลย
ป้าด มาฮอดแกงเลยพี่น้องเอ้ยพนะทั้งสาวดวงเพิ่นกะหามเนาะไม่ ขามาเพิ่นกะ เบาแน่เนาะเมื่อเพิ่นกะหามนักแล้วเมื่อกะ ป้า น้ำแกงกะพี่น้อง
เพื่อสิฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย
เนี่ยสิด้วยน้ำผู้ขวบแก้ผู้ดอก
สิขามน้ำได้อยู่บ่สะดวงมื้อนี้เนาะ มาลุ้นกันว่าสะดวงสิเฮ็ดจังใด
กระสอบลอยพุ่นแล้ว หน่อย
ป้า
มาแต่ให้แต่หน้าต้นกันแซว
พี่น้องเอ้ย มาแต่ให้แต่นายามแรง มาขามน้ำแกงพี่น้องเอ้ย
อ้าต้น
ไปได้บ่สะดวงนี่
ไปไปควงควง
โอ้ยข่อยบ่กล้าไปเด้อข่อยขอย
ล่างหนูไม่ก่อน
เพิ่นก็สิล้างน้ำไม้เพิ่นได้พี่น้องเอ้ยทางสะดวงอะ
โอ้ยอาบน้ำให้เย็นแท้
เป็นมือกล้องให้สะดวง คุณน่ะอุ้มลูกควมน้ำก็มีพี่น้องเอ้ย
โอ้โหแก้ว
นะ
โอ้ยเย็นแท้มีแห้งแท้ไงป้าโอ้ยใช่ป้าเนี่ย
คุณน่ะทางป้าเฮากะ
หานักมาที่บุพายอม
ทางนั้น
เย็นเย็นอาบแม่
อ่ะบ่สะดวงอ่ะบ่
ไปไปเมื่อเมื่อ
พี่น้องเอ้ยผู้
ไปพี่น้องเอ้ย
มาแต่ให้แต่นา
นะ
อุ้มลูกแต่ละคน
ล้างหน่อไม้ก่อนเด้อ ล้างอะไรสองมาล้างเลือดไหม อ้าวมีคนขวบหุ่นโลขึ้นเลย ล้างหน่อไม้ก็แป๊บนึง
เอาเจ้าก็เอาลงบัดถุงเจ้านั่น เบิ่งไปเบิ่ง เพิ่น
อ้าวเนี่ยขวบไอ้จับกันนะเว้ยแม่
อาบแล้วเป็นยังสะดวงนะ อาบแล้วเป็นยังนะ
ล้างก็ป้าล้างแม่ ล้างไปเอาไป ยังมาล้างเฮือน มาล้างที่จ้า
เมื่อฮอดจุอันรังไข่ต้มเลยบ่
ยังไปเอาน้ำมันเฮือน นี่เขาตัว มาแล้วแป๊บนึงเด้อ
เพิ่นพี่น้องเลย
โอ้ไปได้ยกนึง
ไปแล้วไปแล้ว
ขวบแก้ พายเนาะ เราพายเนาะ
น้ำห้วยน้ำห้วย ป้าเบิ่งเด้พี่น้อง โอ้ทางสะดวกฮะก็
ถูลงไหมนะ
ป้าผู้ เพิ่นไปคือหมู่ได้เพิ่นเพิ่นลงทั้งพี่ได้เพิ่นนี่ อืม อ้าวบ่ท่าบ่ล้างหน่อไม้อยู่
ถ้าขวบทางคุณแล้วไม่ได้กล้าเอาขวบให้นะมาหา
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน โอ้
เฮงให้เนาะ
ไปได้พุ่น
ลงอยู่พี่นะ
อ้าหมาสิไปได้อยู่บ่นี่
ข้าขวบไปแล้วบ่
บ่บ่แห้งเนาะแห้งอยู่หม่องนี่แหละ
เฮงเนาะหาไว้นะ
โอ้ยหมาข่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย
ทักทายสบายดีสบายดีเบิดสู่สุคนเด้อเนาะว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงวันนาคือเก่า มาพบมาพ้อมื้อนี้กับพี่น้องเลย ป้าตะเหือแตกเหือแตกย่างมา ถือว่าไกลเติบพี่น้องเลยมื้อนี้ก็ มาหน้าพี่น้องพี่เดะมาหน้าลงพี่เดะพี่น้องเลย ก็ถือว่าไกลเติบเนาะหลายลักเติบมาหาหน่อไม้ไล่พี่น้องเลยเนื่องจากว่า ฝนกระเซ้าตกแล้วเนาะสองสามมื้อผ่านมาเมื่อกี้นี่ฝนตกอยากเกือบเดียนมือพี่น้องเลยน้ำมากท่วมปลาเขาปลาน้ำมันก็ถึกเนาะน้ำออกลายพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้กับฝนก็หยุดตกแล้วเนาะวันที่หนึ่งพี่น้องเลยเนาะวันที่หนึ่งเดือนตุลาพี่น้องเลย เดือนสิบพี่น้องเลย เออเตอ หากระหอดเถียงหน้าพี่น้องเลยไกลสมควรเติบ ตอนนี้ก็นั่งเศร้าเมื่อยก่อนสิพากันเข้าไปหาหน่อไม้กับเขาป้าเพิ่นพี่น้องเลย เคือแตกเคือแตนมากะ ไกลสมควรเติบ มาหาหน่อไม้เมื่อต้มกินพี่น้องเลย เมื่อกินกับปลาเจียวปูเจียวปลาเนาะเพราะว่าเขาได้ปลาน้ำมากพี่น้องเลย ก็ถือว่าลายมือเติบฝนตก เกือบอาทิตย์ผู้ใดพี่น้องเลย มื้อนี้ก็หาเจนแสงแหลดแน่เนาะก็เลยพากันมาหาหน่อไม้พี่น้องเลย ก็บ่ได้มาแต่หลุนแล้วเนาะเพราะว่าสะดวกก็มาหาเทื่อนึงพี่น้องเลย ที่สะดวกเคยเอาคลิปลงเนาะเทื่อที่สองนี่ปีนี้ไปหาไม้ไล่พี่น้องเลย จักสิมีหรือบ่เนาะ อาจสิมีดอกพี่น้องเลยเพราะว่า ฝนตกเมื่อกี้นี่ก็หลายมื้อหลายวันเนาะเพราะว่าคนก็คือสิบ่ได้มาหาเพราะว่าน้ำมา น้ำมากน้ำออกแกงพี่น้องเลยครัวมันยังกระฮักเบิด คือว่าได้ผลก็หยุดตกแล้วพี่น้องเลยน้ำก็โยกลงหลายเติบ มาหน้าก็จะว่าไกลเติบพี่น้องอยู่หน้าลงเนาะตอนนี้สาวดวงก็อยู่แคมมา แคมลงพี่น้องเลยอยู่เทียงหน้าเนาะหน้าใกล้ลงพี่น้องเลย กาบ่แม่นหน้าสะดวงหรอกพี่น้องเลยหน้าอันพี่น้องใกล้ เพื่อนเคียงกันนี่แหละส่วนกันมาหาหน่อไม้ เฮือแตกเฮือแตนอยู่นี่เนาะนางเศร้าเมื่อย ถ้าเราไปหับส้มอยู่ป่าพี่น้องเลยสะดวงที่ ถ่ายเบิ่งเนาะ ตัดผ้ามาวันนี้พี่น้องเลยกำลังย่าง เข่าป่าพี่น้องเลย ยุงลายก็เลยเคี่ยนหน้าพี่น้องคันบุเคี่ยนบ่ได้ ยุงลาย กำลังย่างเข่าป่าตัวนี้หาหน่อไม้พี่น้องเลย หมุนป่าหมุนลงมาเข่าป่าเข่าลงมาเนี่ย อันผู้พาไปก่อนกับผมผมเบิ่มไป ป้าเอ้ย มาแล้วบ่ ยุงหลายๆพี่น้องเลย คนก็หากระเซ้าตกก็ ตกก็เกือบอาทิตย์พู้นแหละ
ได้ออกมาหาหน่อไม้
แม่ผลเศร้ายุกกับพาก็ออกมาหาหน่อไม้มื่อนี้เมื่อกินพี่น้องก็จังไรก็ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแต่เนาะสิบ่มีเวลาเลยมา ถ้ากันเกี่ยวแตะข้าวพู้นแหละพี่น้องเลย
อะไรเงี้ย
มาสามคนพี่น้องป้าเพิ่นมาหลังเนาะถ้ากันเคียนน่ะบ่เคียนบ่ได้ยุ่งหลาย จักสิได้หลายสำใดเด้อมื้อนี้พี่น้องเลย หาเมื่อกับไกลช้ำบ่ว่าบ่ได้เอารถมามื้อนี้พี่น้องเลย มาสุกรนั่นเอารถมาแล้วจอดจอดไว้อยู่ภาคแก้งพุ่นแหละ มื้อนี้ซ้ำสิห้าสะดวกมื้อนี้ ตัวน้อยสำไรยังน้อยกว่าเก่าอันนี้พี่น้องเลย
เฮ้ยมันกินเราออกแค่นี้
คุณแม่น่ะขวดจิรอน่ะสิ
ว่าของ
แหละเห็นแสงแหละได้พี่น้องเลยมื้อนี้ หาหน่อไม้มาเนาะเข้าป่าเข้าดงมานี่ หาเมื่อต้มกินพี่น้องเลย แต่กระเที่ยวนี่แหละเนาะ สะดวกออกมาสองกระเที่ยวพี่น้องเลย ป้าเอ้ย มาแล้วบ่ น้องใหญ่บ่ บ่ลายก็ไม่ค่อยเด้อ นักดิ หาแต่ยอดใหญ่ เอาห้ามเบิดเนาะ พี่น้องหักกวบแน่กอเดียวผู้พ่อแด้นี่
กอเดียวกอเดียว
สบายดีเด้อ
สบายดี
หาเอาหาหน่อไม้มันนี่พี่น้องเลยลายซ้ำ เพราะว่า คนยังไม่ได้เข้ามาหาเนาะเพราะว่าน้ำ น้ำมากพี่น้องเลย น้ำออกแกงคนบกเข้ามาหน่อไม้ก็ออกลาย ป้าโกเดียวบ่
กอเดียว
ไงยอดเอาไง สี่ห้าหก เจ็ด แปด
ทำไม
เก้าโอ้ย
ทำไมถูกนั่งอยู่
นอนได้เนาะจีน่อเอาเมื่อเนี่ย เอาลายกันนักน้องเลย นี่
ข่อยท่านไปฮอดจุดบางข่อยสิไปได้หนิได้
นี่ยอดงาม ขนาดเข้ามาทั้งพี่เด็กเนาะ
นี่ อันนี้บอลเริ่มต้นแล้ว
เริ่มบอลเริ่มต้นพี่น้องเลย เข้าไปในยังกี่ซ้ำไรแล้ว บอลเริ่มต้นเข้าไปในยักษ์ที่ทำไรแล้ว
ไปไปเสียมันบอกมันนะ
นี่ พี่น้องไม่ได้เอาเนี่ยมาใบบอกมาเนาะ
บ่ซับเอาก็ได้ได้แบบ ซับเป็นตอน ซับเอากับบ่ต้องอันนั้นเด้ มันจังสุดท้ายมัน เอาซับทางกะ
กอเดียวโคตรเนาะลายเนาะนี่
งามงาม
ชอนบ้องมันเด้
พอจะได้ก็ไปซับเอาที่ได้ปะ
มาแต่นั่นบ่ ป้าไว้ไม่บ้องมันน่ะ
บ่ไหวเด้เมื่อไหวอยู่เทียง
ป้ากำลังเหี่ยวพี่น้องเลย มีแต่ยอดใหญ่ๆงามพี่น้องเลยนี่ อ้าวบ่ถึงครับ โอ้ก็น้ำก็นี่ไปกระถึง โอ้ก็ก็ ยอดใหญ่งาม หาฮักเอา ยอดใหญ่โอ้ยงามไปเนาะ เอาแม่นยอดใหญ่ตั้งกระมุกดูนะ
ไปเอา
คือว่าน้องไม้พี่น้องเลย กลมเงกลมเงยพี่น้องเอ้ยมาเข่ามาป่ามาลงเนาะ ให้พ่อไม่เลยบ่
วัดเลย
ป้ายอดงามแท้เพิ่งเขาเอานี่
ว้าว
ปี๊บเราเห็นแล้ว
เราเห็นบักบกนะ
อ่า ยอดยอดยอดใหญ่ใหญ่อยู่นี่
นะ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  เอา ไปมาเอา
โอ้สวยงามพี่น้องเลย
น้องเอ้ยน้ำมัน เอาเด้อเจ้าเด้อ ถ้าเจ้าเอาเมื่อบ่ได้
หักเอาหักเอา ป้าปวกลายแค่นี้ น้อยหลอกลิ้นนี่เห็ดขนมเนาะ
โอ้เฮ็ดได้สิได้มันยอดใหญ่ให้ทางในหมด เห็นบ่
หักเอาเลย
บ้ายไปเอาเด้
มันเหี่ยวพี่น้องเลยพอดีก็เห็ดทงความมาแล้ว
นี่นี่นะนี่หาเอาได้เจ้านะนะของว่า
ปอนมือเขาแล้ว อ๋อจ้ะ เสียวยอดใดก็สิได้ยอดเนี่ย อืม นี่
เอาผู้ไม่ก็ชนะทุกเก้า
อย่าผู้ไม่ก็สิได้ผู้เก่า คือว่าหน่อไม้พี่น้องเลย ป๊าดยอดเหี่ยวนี่ พอดีใบเห็ดทงเลยทำนี่ โอ้
ไปบ้านมาผมมาแล้วพี่น้องเด้อ
ไม่ไรยังไม่บงอยู่ นี่ยอดหนึ่งงาม นี่
นี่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 
เองไม่ลายอยากได้ลายขี้งอหาบเมื่อมันนัก
เห็นลายไว้ลาย
นี่พี่น้องเอ้ย
งามงาม
งามถึงรังอยู่เนาะโพดโพ
เจ้าเห็นว่าอันกระสอบเออเราปวดกัด
ปวกกัดตีน นี่เรียกสาวดวงถือกระโบกมาพี่น้องเลย
นี่ขอแค่มาก
อยากสีหกแน่เนาะ อ้าวแต่ยอดงามไง เสียวชิ้นยอดอะไรก็สิได้นี่ ไม่นอน โอ้ป้าแล้วหมุนไปแล้วพอ
หมุนเอาเด้อ
ไปไกลหน่อยได้หลายอ้าวที่บอกมาฮอดป่ามันเลย
ได้หน่อยได้หลายเอาเลย
ป้ากระทืมหกแท่นี่เป็นไงนี่
พี่พี่ลงไปพี่ ลงไปตามห้อง
โอ้ โอ้ไปตามห้องน้ำอันนี้ ห้องน้ำห้องยังอันนี้
น้ำเล่าไปแล้ว
ไปพุ่นบ่ไปไปก่อนให้จักกระทางไปพุ่น
ไปนี่นั่นที่ไม่ได้ขึ้นน้ำมัน
ไปไปวันทั้งไปได้เลย
ไปพุ่นแล้ว ที่ไป
โอ้ป้าเราหมุนบุ่มไปเลย
ที่ไปทั้งเทิง
ก้มก้มงออยู่พี่น้องเลย
คนใต้ละเดียว
โอ้ก็ค่อยนะ
คนใต้ละเดียวคน
ป้า รอดไปหกกิโลอันนี้ เฮ้มาก็ไปน้ำมัน
เอาที่
มันเฮี้ยหมดเลยเนาะมึงเนี่ย ไงปะนี่บ้องไหมนะ
เออพอได้อยู่
เบิดนะนี่แต่ขั้นหาเมื่อ
เออ
ให้พากันไปทางไหนบ้านี่
ไปเขาในพุ่นแหละ
เขาให้คุณว่า
ที่แต่บ่มีแห้งอะเมื่อนี่แล้ว
เดี๋ยวมึงแห้งเอาเมื่อ
เจ้าช่างเราเบิ่ง
มันลกกับขับไปบนนั่นเพื่อนโกมลายเพื่อนไป
คือโตมันน่ะ
เข้ามาลงพี่น้องเลย ทางเป็นหอมน้อยหลอดหลอดไป เข้าไปในยังทีตึบกูนี่เนาะป้าเนาะ นี่ยังไม่ได้ไปฮอดบอลเพิ่นเก็บหอยหอมพี่น้องเลยก็ค่อยน้ำก็เอ้ย มามามาย่างไว้ไว้
เบิ้แห้งเลย
บนแห้งเลย
ยังบ่ทันได้ไปฮอดใส่อยู่ ยังบ่ฮอดบอนหน่อไม้อยู่เบิ้แห้งเลย
ไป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 ก่อน เออ นี่แต่มันแดดมันนี่เนาะ
มันจะมันแดดมัน
ทำ ทำมันสีมืดโพนี้
เฮ็ดหน้าแดดแล้วมัน
เห็นหน้าแดดมันถ้ามืดโพนี้ไปว่าได้ได้มืดขึ้นไป
พี่พี่ใส่
พี่ละพี่ละ
มาเลยนะ
บ่
ข้ามไปจ้าบอก
เอามาพังเอาบ่นี่
มาเลย
มันผ่านมาแต่ลำลำขึ้นอยู่
เออตื่นมาพี่น้องเอ้ย
บ่
ไป
มาพังเอาบ่นี่
พัง มาไปเฮาหน่อยงามๆเนี่ย
กระด้วน
เออ
เจ้ายันเจ้าได้คลิปเจ้างามงาม
ยังไง
ไม่ได้ทำแคน
ใช่
ข้างหลัง
เออยุงเลยหลายพี่น้องเลย งามไม่รอเนี่ย แช่มสีเอาป้าบางนี่ แช่มสีหาแช่มสีเอา แช่มสีหาเมื่อ จักไผช่วยไผได้ปะ กอเดียวสี่หางเนาะพี่น้องเลย โอ้จองไม่เรียบนี่ อืม ไปหางไม่ไปไว้เลย กันไปหาง้อหาคุ้ยจ้ะ นี่พี่น้อง โอ้ เนี่ยเนาะนี่ก็ได้ นี่
บ่
โอ้ช่างบ่าวงามแท้น่ะ
ข่อยบ่เฮ็ดข่อยก็เว้าไว้ก่อน
นี่ นี่เนาะใหญ่งามมึงเนี่ย ไปจะอ่อนครับ เอามาต้มก่อนกับเจียวปูเจียวปลา งอกหักไปเนาะ
ผู้เพิ่นบ่เคยหาไม้มานเพิ่นก็ยังว่ามานนะมื้อนี้
อ้าว แต่งแต่งพี่น้องเอ้ย นี่ก็รอบแต่ตอนเช้าพูดเลยเนาะ ขายก็มีแต่คนหาพี่น้องเลย ไม่ลายมีแต่คนเอาก้อนเลย มาสวย ไปพอมาต้มแบบนึง นี่ก็เสีย เสียเพชรกระสอบงอตอนหามาได้เนาะ หาได้เช่าผู้ใดกองไว้สอบกองไว้ ตัวเอามากินอยู่ ไว้เมื่อเหี่ยวยุ่งกระไรอะ กระเชิงขึ้นกระเซี่ยวนี่ก็นักมันง่าย เจ้าลายก็ เอาเงินนัก คนก็หาเสี่ยวเซลอยู่ขอหาเมื่อขายตลาดวันประหัดบืน ฝั่งละขอนี่ก็นักมันง่ายเลยเนี่ย พอมือต้มกินกับเจลปลาพี่น้องก็กับกับเจลปลา มาห่อเซล เป็นหน่อยเป็นที่กระหามนักง่ายๆได้นี่ หาแต่ตอนเช้าพุ่นเนาะ นี่ก็สิไว้เมื่อแกงมาแรงกันไปมุดครบ นี่รอบตอนเช้าอันนี้นะ รอบที่สองไล่สำเนีพี่น้องเลย หาลำเก่าค้นไป ให้กระนาง โอ้นี่ก็ของป้าเนี่ยเป็นกองไว้อยู่ แกงไม่เหี่ยวยามนี่ไม่เหี่ยวยามนี่ ตั้งนั่นกับอยากมีมันเหี่ยวแหละพอ คนหายเซลอยู่พี่น้องเลย สอมก่อนพี่น้องเลย หาเมื่อมันจงบนัก สอมก้อนหาเมื่อมันจงบนัก น้องไม้กับคนหาก้อนนะ จนเข่าไหวสองโมงยังไม่ได้กินข้าวอยู่ ตอนนี้กำลังตำหมกหุ่งอยู่พี่น้อง ทางสะดวกก็มาสอบน้องไม้ค่ะ น้องบอกหาเมื่อได้ไก่ครับ คนมาหาเซลเซลสะดวกคิดว่า ฝนตกหาสิเช่าคิดว่าเขายังบ่มาว่ะ คิดว่าสิมาแต่สะดวกเลย คนก็เซลเซลอยู่พี่น้อง แม่เยอะยังไงพี่น้อง อันนี้ก็สิไว้เมื่อนแกงบ่แรง แกงกินแรงพี่น้องเลย ป้ามาชอบแม่ชามนั่นเลย เขาวันนี้กินข้าวเช้าเมื่อยเขาไปหายานั่งพี่น้องมาเมื่อไว้ใส่ตู้ไว้เนาะว่าให้แกงของมันมันสบาย นะครับเกี่ยวข้าวกินนะยานั่งมันก็สิบ่เหี่ยวพี่น้อง เอาเมื่อใส่ตู้ไว้ก็ได้กินเถิงแน่ อ๋อไม่บง
มันเราไล่อยู่ เด้อ บัดมาได้ได้อยู่บ่
เกิดเป็นลมค่ากอไม้พี่น้องเมื่อยเนาะสั่น ตอนขามาแต่ปวด อยากให้มาหอดกองไม้ไว้ ก็ได้หาไม้รถเมื่อย โอ้ยหยอดงามเลยพี่น้องเนี่ย หยอดยังไง ได้หน่อยที่กระหาเมื่อกันนักมันง่าย หารอบสองพอได้อันแกงวัดนะ แต่เช้าพากันเข้าไปในโรงพี่น้องเลยสำหรับคนบอกก่อนเนาะ ฝนตกกินกะน้ำออกหลายแถวหน้าสะดวงถ่วมปลาเข่าปลาน้ำพี่น้องเลยสะดวงก็ไม่ได้ทายลงเนาะ พอมื้อนั้นกะ แบตกะเบิดแน่พี่น้องเลย พอได้มาต้มบัดเนาะ ไว้เมื่อไว้แกงมาเล่งก่อน หาเมื่อจังบนัก นั่งอยู่โฮมกอนะกอน้องไม้ มาแกงคักๆแรง ทำนี้ก็เอาที่กระปูปูหน้าใส่ มาเมื่อยขี้แกงกระแซบเลย แต่ก็ไม่ได้แกงหรอกน้องมาแกงเพื่อนมาแรง โอ้เพื่อนมีตำมาหุ้งกินกับปิ้งปลาเอาปลามาอยู่ อย่างมากเช้านี่ก็เหือดแตกเหือดแตนเหือดสิเหาะ หลายลักเติบพี่น้อง หลายคนกินกระแซบ หากินข้าวกันมาดิ เจ้าเมื่อยก็ไปหาไม่ไล่ไม่ อืมขาวสวยเนาะเกงพอดีอัน อันอ่อนทับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายาวสมควรแล้วนะสะดวกที่ได้โจไปเช่นนี้พี่น้องเลย กินข้าวเช้าเมื่อยเลยเข้าไปหาหน่อไม้ต่ออีกพูดยานั่งพี่น้องเมื่อไว้มันรุนมันจึงได้มาเถื่อเนาะ มื่อนี้ก็มาไกลสมควรเติบมื่อนี้ ขี้หอบัดเมื่อเด้เนาะไกลฮะ ขมห่วยสามห่วยพี่น้องเลย โอเคสำหรับคลิปนี้สะดวกกับสิโจไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อในใดก็ฝากเขามาเป็นกำลังใจให้สะดวกแน่พี่น้องเลย โดนเทื่อสายดวงจะได้เอาคลิปลงเนาะ ถ้าสะดวกว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อเนาะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี